เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ ได้จัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีการศึกษา 2565 ณ ลานเสาธงวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ เวลา 8 นาฬิกา คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาพร้อมกันบริเวณพิธี เพื่อทำความเคารพธงชาติ และทำกิจกรรมหน้าเสาธง
ส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ
เขมิกา สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
โลกสดุดีพระปร
เป็นสุขเถิด
ีชาชาญ
อย่าได้เบียด
ราชสุขสราญเพราะพระบา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
รมี สิริกิติ์พระฟ้าสุด
อย่าได้มีความทุกข์ร้ายทุกข์ใจเลย
แดนแผ่นดินนี้ พระ
ขอสัตว์เป็นที่พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
พันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา
สงบนิ่งค่ะ
ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่สองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ
เติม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 
โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญ เพราะพระบารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
พระวิทยาลัย
ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา
การศึกษา และเทคนิค วิทยาลัย ครับ
ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพร
เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคีม
ยงภูมิใจ
เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา
จุดเทียนแซ่สองทรงเมืองสว่างไสวัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ชนนีพันปีหลวง
ไทยเทิดไทยถวายพระพร
ตรงหน้า วันที่หัด
เวลา 9 นาฬิกาประธานได้แก่นายประทีอานิมนต์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ
ได้เลย ลำดับต่อไป ขอ
เดินทางมาถึงบริเวณพิธีและเข้าประจำจุดยืนหน้าเวที ประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้าไปเลย
ประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้และวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้าไปเลย
ไทยเทิดไทยถวายพระพร
ขอเดชะฝ่าละอองฝ่าละอองธุลีพระบาท
ประธานในพิธีกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล
ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภาวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาวิชาทหาร และนักเรียนศึกษา ในสังกัดวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการอาณาประชาราษฎร์ โดยไม่ได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทั้งด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสริมสุขภาวะที่ดีของประชาชน การส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูงานศิลปะพื้นบ้าน ล้วนส่งผลให้ราษฎรมีงานมีครอบครัว น้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาเอื้ออาทร ได้นำพาตามหาสู่ร่มเย็นไปทั่วทั้งปวงคณะของกรการศึกษาและนักเรียนศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ ขอพิพิธพระพรชัยพระพรนา
สดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี
ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล พระประสงค์ใด ทรงสถิต ตั้ง วังวรหาฤทัย สุขถวายชัย ชัยโย
ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย และหลังจากนั้นนายประทีป อนิงบน ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมินำคณะผู้บริหารครู พนักงานเจ้าหน้าที่และนักศึกษา กว่า 200 คนลงนามถวายพระพร ในพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สุขสราญเพราะพระบารมี
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้บริหารลงนาม
สิริกิติ์ระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษา 90 พรรษา และเป็นการรณรงค์ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ตระหนักถึงความสำคัญของแม่ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาสถาบันครอบครัว สถาบันสังคม และประเทศชาติ โดยกิจกรรมในพิธีประกอบไปด้วย การวางพานพุ่มราชสักการะ
เรียนเชิญอุปกรณ์พระครูครับ
โดยตัวแทนของวิทยาลัย การร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย การลงนามถวายพระพร เสร็จสิ้นพิธีคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษาได้บันทึกภาพร่วมกัน
ลงนามนักศึกษานะครับที่ให้เจ้าหน้าที่
ดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
นักศึกษาวิชาทหารครับ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ